จากฟ้ามาสู่ดิน เปลี่ยนแปลงชั่ววันคืน ข้ามีเพื่อนฝูงรอบกาย เดินทางไกลแสนไกล เหนื่อยและท้อ จะพักลงตรงไหนได้
เอาแบบตื่นเต้นแบบโอฮาป่ะสวัสดีครับผมเป็นไงวะ
ชีวิตที่เสียไป ได้อะไรมากับคืน
เป็นนักอินเดียแล้วตอนเนี้ย งืบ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  เป็นนักอิน
นับหนึ่งใหม่กับเป็นศูนย์ นี่คือความจริง สิ่งที่คิดกับสิ่งที่หวังหยุดพังลายชีพวาย เหนื่อยใจและท้อใจ จะคิดให้วุ่นวายทำไม ในเมื่อวันสุดท้าย ความตายคือความจริง กิ่งใบ โอนอ่อน หรือปลิวลอยตามลม เข้มแข็งไม่พอ อย่าฟื้นลุกขึ้นผจญ
โอ้คนมือว่าเนี่ย
จะหัก จะล้าง ให้คิดก่อนจะฟาดฟัน เพราะสิ่งที่จะกระทำจะนำพาให้วุ่นวาย
ของคนอื่นเขาจะดุนกู ว่าตัดทิ้งกันที เริ่มปฏิบัติการ
นับหนึ่งใหม่กับเป็นศูนย์ นี่คือความจริง สิ่งที่คิดกับสิ่งที่หวัง หยุดพังมาลายมาชีพวาย
โอ้ยถ้าต้องมีเป็นทะเลหมอกสบาย
เหนื่อยใจและท้อใจ
300 300 ดิ
จะคิดให้วุ่นวายทำไม
โอ้ยกำลังจะอ้วกอยู่
ในเมื่อวันสุดท้าย
ดูนี่แหละ
ความตายคือความจริง
โอ้ แล้วก็ดึงกลับ
กิ่งใบ โอนอ่อน หรือปลิวตามแรงลม เข้มแข็ง
ต้องมีอะไรเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวอันนี้เกี้ยว
ไม่พอ อย่าฟื้นลุกขึ้นผจญ
ทำไมถึงเป็นกบ
จะหัก
เกี้ยวธรรมชาติ
จะล้าง
หรือว่ามัน
ให้คิดก่อนจะ
มีเห็ดด้วยนะ
อยู่บ่อย
ฟาดฟัน
เฮ้ยเห็ดดูไข่กบ
เพราะสิ่งที่จะกระทำจะนำพาให้วุ่นวาย จากฟ้ามาสู่ดิน แปลงชั่ววันคืน
มันไม่เหมือนกันไงไปแล้ว
เทได้เทพอกัน
ข้ามีเพื่อนฝูงรอบกาย เดินทางไกลแสนไกล เหนื่อยและท้อ จะพักลงตรงไหนได้ ชีวิตที่เสียไป ความตายคือความจริง ชีวิตที่เสียไป ความตาย ความจริง
เรื่องค่ะ วันนั้นมาจอดรถตรงนี้เลยแล้วก็เดินขึ้น แล้วก็ถึงที่ขับมาแล้ว
เฮ้ยน้องวิ่งตามไปนะครับพี่ น้องปิดด้วยนะ30ครับ30โอ้ยอายุ
โคตรไกลอ่ะ ไม่ค่อยสู้อะไรอะ ขึ้นไปข้างบน ต้องดูก่อนเออ
เฮ้ย บอยตรงนี้ฟิวเยอะ เย้ บอกได้ทีกลัวมันย่ำคอ
พยายามลุกดิ
มึงทำอย่างนี้ดิกูกลัว กูกลัวย่ำคอแม่งมาเยอะมาก
อยากจะเดินตามกาลเวลา แต่ไม่ไหว ไปทางยังมีให้ไป ต้องไป อยากจะพักก็แรงก่อน ทนไม่ไหว อยากจะพักตรงนี้ก่อน ทนไม่ไหว แต่เวลาไม่หยุดรอ จะไม่เป็นดังใจ ฉันคงต้องไปต่อ ฉันบอกกับเธอเวลาไม่หยุดรอ คงไม่เป็นดังใจ ฉันคงต้องไปต่อ
ไปไปไป ไอ้นี่มัน เป็นไรอะ ดอก
ขี้ดินเต็มเลย
เชื่อ
อยากจะพักตรงนี้ก่อน ทนไม่ไหว อยากจะพักตรงนี้ก่อน ทนไม่ไหว แต่เวลาไม่หยุดรอ จะไม่เป็นดังใจ คงต้องเดินต่อไป ฉันบอกกับเธอเวลาไม่หยุดรอ หากเกิดได้พบได้เจอกัน
ใช่ได้เจอกันแน่
ให้เป็นวันที่ดีส่งยิ้มให้กันจะได้ไหม
ได้ให้ถึงก่อนเดี๋ยวได้แน่นอน <coughs>
บอกลา
ใช่บอกแน่นอน
ก่อนวันสุดท้ายกำลังจะมา
สุดท้ายแล้ว ให้ถึงก่อนโอ้โหหมอก
จะส่งยิ้มอำลาบอกลาทักทายก่อนจากกัน
นี่คือหมอก กูจะมุ่นทำไมมา360 องศา
สบ
มา
เอ่ยคำ
มา คนดู ดู โอ้ไม่ไหวทุกคนปวดขา
ดีๆเก็บไว้ในใจ เก็บไว้ตลอดไป
ไว้ผมจะเห็นให้ทุกคนเห็น โอ้นี้นะ ไม่ไหว ทำท่าโน้นก็แล้วท่านี้ก็แล้วไม่ไหว ระหว่างนี้เรามาดู รอยต่อป่า อีโคโทน ก็คือสีป่า ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบเข้า ภาษาอังกฤษ มีเซเบรฟอเรส มาช่วยให้ความรู้อันนี้ปูน ไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์ตา ซ้ำเลยซ้ำอะไรไม่รู้ซ้ำบัว มัว เราต้องไหลสละ นี่ต้นอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก นู้น อันนั้นสองคน นี่คือเพื่อนที่มาตกระกำลำบากด้วยกัน มันเหมือนจะไม่ขึ้นนะฮะแต่พอขึ้นจริงๆมันขึ้นดีเพราะมันขึ้นไม่ดี มา โอเค จับเราสิไป ชีส ชีส นะรูปนะชีส ชีส 1 2โอเค
เฮ้ยเขาขี่รถเครื่องมาบ่อยเข้ามาส่งนักท่องเที่ยวไงวะ
ไม่รู้แฟนมึงมั้ง
จริงวะ อาจารย์ อะไรมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยมันกอริลลาเมื่อไอ้เหี้ย กอริลลาอะไรนั่น
ดูไป กล้องมันไม่สดอ่ะ มันต้องไปแต่งสี ใช่กูดิ ดูหมอกทุกคนดูหมอก มันมาแล้วเว้ยมันหมอกมันพัดมาเรื่อยๆว่ะ สดชื่นเนาะเย็นจมูกดีว่ะ เปลี่ยนอยู่ดี เฮ้ยเชื่อ นันท่าไหมไอ้เชื่อม เต้น
ไป มาเดามาเดาอะไร
เดาเมื่อคืนได้เดาเปล่าสองคนนะ
กูพ่ออยู่
เอาละ เปิดเพลงนี่แหละเดินขึ้นมา มีเชือกแล้ว ว้าว โอ้ ชันเกิน อันนี้เต้นไม่ไหว นี่คือเพลงที่กระตุ้นให้เราขึ้นดีนะฮะ คุณผมพูดไปงานละ เรามาเลยตรงนี้ ทุกคนครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง
ครึ่งทาง
ประมาณครึ่งทาง500เมตรก็ไปถึง600แล้ว ทุกคนครับดูเส้นทางนะฮะ ชันไปดูข้างล่างนะจ๊ะ นู่นจ้ะทุกคนข้างล่าง มันมีคนกำลังเดินขึ้นมาครับ นั่นคือแบบ นี่คือตัวกีฬาโรงเรียนนะครับแบบนักฟุตบอลระดับชาตินะฮะ ยังเดินเกาะเชือกอะ ขึ้นอย่างขนาดนี้ลงกิ้งแน่นอน แม่โอ้ยเหงื่อหยด สภาพตอนนี้นะครับทุกคนเจ้าของกล้องกับเมียเจ้าของกล้อง น่าจะอยู่ประมาณที่100
ที่ไหนวะ
เมตรแรกนะฮะ
กูว่าน่ากูได้ยินเสียงมันอยู่นะ
นั่นแหละน่าจะอยู่ประมาณ500แหละ ยัง เข้ามาแล้วไงเข้ารู้ทิก เคยมากันแล้วไง ครอบครัวเขา พวกเรานี่
ตามเป็นไงเพื่อน
นู่นกระดีด นี่กระด้อง นี่กระด้อย ทุกคนฮะ ผมฮาวอย่างเงี้ยทุกคน ผมเป็นคนชวนทุกคนมา
ทุกคนไม่ต้องฟังมันก็ได้ทุกคนไม่จำเป็นต้องขึ้นมาก็ได้นะ
แต่ไม่เป็นไรทุกคน มันมาแล้ว
ข้างล่างก็หมอกก็มี
เรามานอนแล้วเราก็ต้องขึ้นให้สุดจ้ะไม่งั้นเราจะมาไม่ถึง มาเลยเร็ว ใจขึ้นตะพือตะพือไม่ได้ดูค่ากันเลย
ลงได้ไหมบอกให้ลงได้ไหม
ตอนนี้เสียงจากของกองมา ทุกคนดูหม้อครับนี่ทุกคนนะ
ไปนะ
ทำไมมึงแห้ง
ฮะ
มึงแห้ง
เอาไปนะข้างบนอะสบายใจไปบัว ไปเว้ย
เข้าไปผมปฏิญาณกับตัวเองเลยนะครับว่า ผมจะกลับไปกินเยอะๆผมจะกินให้มันเต็มที่ ฮะ
ความทรงจำอยู่ได้นาน
อาจารย์
ความจริง หนีไม่ได้ วิ่งหนี ไม่ยอมรับ ใจคน เป็นเช่นนี
เส้นทางลูกผู้ชาย
้
โอ้โห
วันเวลา
มีเสียงคนบอกว่าถึงแล้วนะจ๊ะ
ไม่กลับมา
ฮะ
คืนละวัน ย้อนไม่ได้ จงมี เท่าที่มี
เชี่ย
ตัวตน
คน เนี่ยทางนี้
ไม่เหมือนกัน
จะสะพายเลย
เดินทางมีปลายทาง เดินตามใครหรือเปล่า วิ่งหนีไม่ยอมรับใจคนเป็นเช่นนี้
เย้ ถึงแล้ว
วนเวียนอยู่ที่เดิม
วางพระสักช็อตดิ
ความลับก็เปิดเผย ความตายหรือสูญเปล่า ใคร
ไม่ได้
จริง ใครไม่จริงใจเราพอรู้จัก
ทำไมพระระเบียนระเบียน
เขาดีพอหรือเปล่า
โอ้ ไหว้พระกัน สาธุ ขอสอบครูผู้ช่วยติดนะครับ ดูความสวยงามนะครับ
วันเวลา ไม่กลับมา คืนละวัน ย้อนไม่ได้ จงมี เท่าที่มี ตัวตน ไม่เหมือนกัน เดินทางมีปลายทาง เดินตามใครหรือเปล่า วิ่งหนีไม่ยอมรับใจคนเป็นเช่นนี้
แข็งแรงยังวะ
วน
เมื่อวานยังแทงแล้วอยู่ไม่ใช่เขาอะ
เวียนอยู่ที่เดิม ความลับก็เปิดเผย ความตายหรือสูญเปล่า ใครจริง ใครไม่จริงใจเดินทางมีปลายทาง เดินตามใครหรือเปล่า วิ่งหนีไม่ยอมรับใจคนเป็นเช่นนี้ วนเวียนอยู่ที่เดิม ความลับก็เปิดเผย ความตายหรือสูญเปล่า ใครจริง ใครไม่จริงใจเราพอรู้จัก เขาดีพอหรือเปล่า
เดี๋ยวก็จะหาเวลาว่างไม่ได้เลย <laughs> ต้องไล่วัน
อาจารย์ทำอะไรอะ อาจารย์ ทำอะไร
เดินด้วยร่างง่ายกว่า
ไม่ได้กูมีเมียมาแบบเมียกูอยู่ก็ตายเลย
รถเราเข้ามาทางนี้ป่ะ ทางเดิม ใช่ทางเดิม โอ้ โอ้ ดูวิ่ง
ยายสวัสดีครับ
ใช่นั่งตัดลำไย ควันอ้อนะครับ
นี่จะนึกสภาพหนามมาแรงๆเนาะ
โอ้ยขนาดนั้นเลย
ตลาดแขกขึ้นมาทุกคนนะ เดี๋ยวนะ
จากฟ้ามาสู่ดินเปลี่ยนแปลงชั่ววันคืน ข้ามีเพื่อนฝูงแล้วกายเดินทางไกลแสนไกล เหนื่อยและท้อ จะพักลงตรงไหนได้ ชีวิตที่เสียไป ได้อะไรมากับคืน นับหนึ่งใหม่กับเป็นศูนย์ นี่คือความจริง สิ่งที่คิดกับสิ่งที่หวังหยุดพังมาลายเมื่อชีพวายเหนื่อยใจ และท้อใจ จะคิดให้วุ่นวายทำไม ในเมื่อวันสุดท้ายความตายคือความจริง กิ่งใบ โอนอ่อน หรือปลิวลอยตามลม เข้มแข็งไม่พอ อย่าฟื้นลุกขึ้นผจญ จะหัก จะล้างให้คิดก่อนจะฟาดฟัน เพราะสิ่งที่จะกระทำจะนำพาให้วุ่นวาย